ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ใน Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านนะครับ ซึ่งใน 8 นาทีนี้นะครับ โอ๊ตอยากจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม แล้วก็ไปรับชมบรรยากาศนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปางนะครับ คุณผู้ชมครับ ประเพณีล่องสะเปานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมของจังหวัดลำปางนะครับ จะคล้ายกับประเพณีลอยกระทงของจังหวัดอื่นๆ นั่นเองนะครับ ในเมืองไทย ส่วนการล่องสะเปาเนี่ยยังเป็นวัฒนธรรมอันเก่าแก่ที่มีเฉพาะลำปางหรือนครลำปางนะครับ ส่วนล่องสะเปาเนี่ยเป็นภาษาพื้นเมืองอีกด้วยนะครับ นั่นหมายถึงการนำเรือสำเภาลอยไปตามลำน้ำนะครับ ซึ่งเรือสะเปาหรือเรือสำเภานะครับ จะมีรูปร่างคล้ายเรือสำเภาเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ทำมาจากวัสดุธรรมชาติอีกด้วยนะครับ ซึ่งวัสดุที่นิยมนำมาใช้กันก็จะเป็นต้นกล้วย ใบตอง ไม้ไผ่ และตกแต่งประดับประดาไปด้วยดอกไม้ กระดาษสีนะครับ ส่วนในเรือสะเปานะครับ จะใส่อาหารคาวหวาน หมากพลู ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ลงไปด้วย การล่องสะเปาถือว่าเป็นประเพณีที่มาจากความเชื่อด้วยนะฮะคุณผู้ชม เป็นการที่เรานำสิ่งของให้เดินทางไปด้วยเรือสะเปาหรือเรือสำเภานะครับ เพื่อเตรียมไว้ใช้ในสำหรับภพหน้า อันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับ ซึ่งมีกันมาอย่างช้านาน และยังถือว่าเป็นการฝากกุศลไปหาดวงวิญญาณผู้ล่วงลับอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ภาพบรรยากาศที่ทุกท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งจัดขึ้นกันที่ห้างซีคอนสแควร์นะครับ ในช่วงปลายปี 2563 นะครับ ซึ่งเป็นงานประจำปี และชื่อว่างานเวียงละกอน ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของมหานครลำปาง หรือจังหวัดลำปางนั่นเองนะครับ ก็เป็นพิธีการแห่สะเปาหรือล่องสะเปานะครับ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็จะมี วิถีชีวิตของคนพื้นเมืองหรือคนล้านนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวนะครับ แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมนะครับ รวมถึงวิถีการรับประทานอาหารแบบทางล้านนานะครับ และการล่องสะเปาหรือเรือสำเภานะครับ ก็จะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นกันในช่วงเทศกาลลอยกระทงนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถที่จะรับชมในคอนเทนต์นี้ได้นะครับ แล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศของความสุขในเทศกาลดีๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับผม ประเพณีแห่สะเปานะครับ ก็ถือว่าเป็นประเพณีอันงดงามนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวิถีชีวิตของทางล้านนา ซึ่งมีกันมาอย่างช้านานนะครับ แล้วก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับ ที่คนไทยทุกท่านควรจะภาคภูมิใจโดยเฉพาะคนล้านนานะครับ ซึ่งครั้งนี้ทางห้างซีคอนสแควร์นะครับ แล้วก็ทางทีมม่อนฝ้ายก็ได้นำบรรยากาศที่ถือว่างดงามนะครับ มาให้กับชาวกรุงแล้วก็คนทั่วประเทศได้รับชมกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ เรายังได้เห็นนะครับ วิถีชีวิตนะครับ การแต่งตัวแล้วก็ประเพณีที่ถือว่าน้อยครั้งนะครับ ที่คนกรุงเราจะได้เห็น นอกจากเราจะต้องเดินทางไปที่นครลำปางหรือเมืองแห่งล้านนานั่นเองนะครับ ในคอนเทนต์นี้นะครับ ผมอยากมอบให้เป็นของขวัญสำหรับทุกท่านนะครับ ที่เราได้เริ่มต้นปีใหม่ แล้วก็ถือว่าเป็นปีที่เราจะต้องฝ่าฟันกันไปอีกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ก็เลยอยากจะนำบรรยากาศที่อบอุ่นไปด้วยความงดงามนะครับ ของวัฒนธรรมทางประเพณีของทางล้านนาให้กับทุกท่านได้มารับชมแล้วก็ผ่อนคลายกันนะครับ ซึ่งถือว่าเราเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราได้มาเยี่ยมชมบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ได้รับชมนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของทางล้านนานะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกท่านเลยครับ เพื่อให้เราทุกคนเนี่ยจับมือกันแล้วก็ก้าวผ่านเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทั้งปี 2563 แล้วก็ 64 ที่เริ่มต้นกันใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่ต่อสู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปีนี้ มันต้องดีกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับ บรรยากาศในช่วงท้ายนี้นะครับ ทาง Channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมกันทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับ และที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณทางห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ ที่ได้สร้างบรรยากาศดีๆแบบนี้ให้กับคนไทยนะครับ และที่ลืมไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณทีมงานคุณภาพ คือทีมงานม่อนฝ้ายนะครับ ในช่วงท้ายนะครับ ผมจะมีบรรยากาศที่ผมได้ไปถ่ายเก็บเอาไว้ ซึ่งคอนเทนต์นี้พูดตรงๆว่าถ่ายไว้ประมาณเกือบ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ก็ถือว่า มอบให้กับทุกท่านให้เป็นของขวัญนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงพ่ออุ้ยแม่อุ้ยด้วยนะครับ ที่ผมได้เข้าไปเก็บบรรยากาศด้วยกันถึง 3 วันเลยนะครับ ยังไงแล้วก็ต้องขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ กับคอนเทนต์นี้นะครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ คือเอาจริงนะฮะ EP นี้เนี่ยโอ๊ตมาก็ประมาณ 3 วันแล้วแหละนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้เห็นตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ วันแรกเรามาเนี่ยเราได้เห็นบรรยากาศภาพรวมด้วยครับ เดี๋ยว EP ที่2เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมาเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเป็น วัฒนธรรมการแต่งตัวของทางล้านนานะครับ ก็อดไม่ได้ที่จะต้องซื้อ ก็ได้ไปแล้วนะครับ วันนี้ได้กระเป๋าใบนี้ไปนะครับ แต่ก็ท่านใดที่ยังอยากจะมาดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองแวะมาที่ร้านแม่อุ้ยเข้าได้นะครับ ยังมีเวลานะครับ ทุกท่านในงานนี้นะครับยังมีเวลา นะฮะ ท่านใดที่ยังไม่ได้มานะครับ ในงานนี้ยังมีเวลาอีก 3-4 วันเลยนะครับ มาช้อปปิ้งมาทานอาหารอร่อยๆทางล้านนา แล้วก็มาช็อปซื้อเสื้อผ้านะครับสวยๆจากแม่อุ้ยได้เลยนะครับ เพราะว่า ปีหนึ่งก็จะจัดกันหนึ่งครั้งนะครับ ในงานแบบนี้ผมเองก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะมาดื่มด่ำบรรยากาศ ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาภาพสวยๆไปฝากทุกๆท่านนะครับ ใน channel โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเราได้เขาเรียกว่า ได้เก็บ สินค้าแล้วก็ได้ใช้ของ product ที่เป็นฝีมือคนไทย แล้วก็เป็นแบบล้านนาแท้ๆเลยนะครับผมก็เป็นงานของแม่อุ้ยพ่ออุ้ยครับ เป็นงานตัดมือนะแม่อุ้ยเนาะ
เจ้า
เนี่ยแม่อุ้ยนั่งอยู่ วันนี้ผมมาซื้อแม่อุ้ยใจดีลดให้ด้วยนี่
ซื้อมาจากแม่แจ่มนะ
<laughs> มาจากไหนแม่อุ้ย
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่นะครับ
อำเภอแม่แจ่ม
แม่อุ้ยมาจาก โอเคแม่อุ้ยปกติแล้วเนี่ยออกงานอย่างเดียวใช่ไหม
เจ้าเอาออกงานเป็นอาจารย์เป็นบางครั้งนะเจ้า
อ๋อก็เนี่ยครับทุกท่านที่ยังอยู่ในกรุงเทพแล้วก็เห็นใน EP นะครับ ก็แวะมาได้นะครับ ที่งานนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมรอบๆ เนี่ยมาซื้อกับพี่ท่านนี้ก็ได้ใจดีด้วยครับ หลากหลายเลยครับ มีหลากหลายสไตล์ ลงรายการได้ปะครับ เอาจริงนะเป็น EP ที่ผมทำเยอะสุดปกติแล้วเนี่ยผมทำแค่ EP เนี่ยงานนี้ผมทำมา3 EP เลยนะเนี่ยนะครับ ก็เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ เหมือนกันนะครับ โอ๊ตพาชิมอร่อยถึงบ้านพยายามจะทำอะไรให้มันแบบ เขาเรียกว่าให้มันแตกต่างอยู่แล้วแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอาหารต่อ ก็คิดว่าจะเป็นบรรยากาศประทับใจที่ทำให้ทุกคนได้เห็นกันมากขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ยังไม่มีโอกาสได้มาแล้วก็ยังไม่มีเวลามาลองมาเดินดูนะครับในงานนะครับ